พุทธเจ้าก็จึงให้เราทั้งนี้ดูรายละเอียดในชีวิตเราไม่ต้องไปดูที่อื่นไม่ต้องไปดูที่คนอื่นไม่ต้องไปดูที่ไหนดูในตัวเราหากพิจารณาแล้วมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นการ เหยียดหยามผู้คนทั้งทางกายทางวาจาและทางใจเป็นผู้ไม่อยากจะให้ใครได้ดีเป็นผู้ดูถูกเหยียดหยามให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจนั่นก็เป็นสิ่งที่เคยมีขึ้นในจิตใจของเราเป็นผู้มีความเยาะเย้ยชอบที่จะเห็นใครเขาผิดพลาดเห็นใครเขาเสียหายเห็นใครเขาตกต่ำตกเป็นผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จเป็นผู้ที่ทำอะไรแล้วมีแต่ความ <coughs> วุ่นวายก็จะกลายเป็นคนชอบเยาะเย้ยชอบถากถางนี่ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในจิตใจและพฤติกรรมของมนุษย์โดยทั่วไปเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครได้ดีเป็นคนที่เรียกว่าไม่ปรารถนาดีกับใครทั้งที่บางครั้งบางคราก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเราก็ไม่รู้จักเขาและก็ไม่ได้เคยมีผลอะไรกับเราถึงการแสดงของเขาออกมาก็ไม่ได้มีผลทำให้เราดีขึ้นหรือตกต่ำลงแต่เราก็เป็นคนที่ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นคนขี้หมั่นไส้คนนั้นคนนี้ไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่ก็เป็นอุปนิสัยของผู้คนทั้งหลายที่ขาดสติไม่รู้บางคนก็เป็นคนที่ชอบที่จะยุ่งเรื่องของคนอื่นเรื่องของตนเองก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจคอยจับผิดคอยดูว่าคนนั้นคนนี้ทำอะไรคนนั้นคนนี้เป็นอย่างไรและพยายามที่จะหาข้อผิดไม่เคยคิดที่จะเข้าใจไม่เคยคิดที่จะเห็นใจมีแต่การจ้องจับผิดจนกลายเป็นอุปนิสัยนี่ชอบเป็นคนที่นินทาว่าร้ายทั้งต่อหน้าและลับหลังบางครั้งบางคราไม่รู้จะทำอะไรก็จับกลุ่มจับพวกกันที่จะคุยเรื่องคนนั้นคนนี้นินทาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นในทางลบในทางเสียหายนี่ก็เป็นสิ่งที่มีในตัวมนุษย์รวมกันทั้งถึงชอบว่าร้ายให้ร้ายเก่า บาจาที่ทำให้คนอื่นเขาตกต่ำด้อยค่าลงนี่ก็เป็นเรื่องที่มนุษย์นั้นไม่รู้ตัวเพราะเป็นสิ่งที่ผูกพันกันมารวมกระทั่งถึงเป็นผู้มีอุปนิสัยชอบก้าวร้าวชอบกระแทกกระทันเป็นผู้ที่ไม่ทำอะไรด้วยความสุภาพไม่ทำอะไรด้วยความอ่อนน้อมเป็นผู้แสดงตัวแสดงตนว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ไม่เกรงกลัวใครมีอุปนิสัยพฤติกรรมเรียกว่าก้าวร้าวเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่ได้ให้เกียรติกับผู้คนไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนอื่นเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยชอบกระแทกกระทันเป็นผู้ที่มีความวู่วามทำอะไรก็ทำได้แต่ดังใจตัวเองไม่ได้เป็นผู้ค่อยๆพิจารณาไม่เป็นผู้ที่คอยที่จะใช้ความสุขุมรอบคอบในการที่จะคิดในการที่จะพูดในการที่จะทำเป็นผู้วุ่นวายบางคนนั้นก็จงเป็นผู้ที่ชอบ <coughs> ยุแยงยุยงให้คนอื่นเขาหลงผิดเข้าใจผิดพาพรรคพาพวกไปเกลียดคนนั้นคนนี้ปฏิเสธสิ่งนั้นสิ่งนี้ตัวเองไม่ชอบตัวเองไม่อยากจะปฏิบัติตัวเองไม่อยากทำคุณงามความดีก็ไปยุยงคนอื่นให้ต้อง ทำตามที่เราต้องการและเป็นอย่างเราให้ไปเกลียดสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เป็นผู้ที่ชอบยุแยงยุยงหลายคนนั้นก็เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยชอบเอาเปรียบคนนั้นคนนี้สิ่งทำอะไรไปจะไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมเสมอภาคจะต้องได้เปรียบเขาเป็นความเห็นแก่ตัวที่ติดตัวมา